ในการปฏิบัติธรรมนั้นมีสิ่งที่ต้องลดและสิ่งที่ต้องเพิ่ม สิ่งที่ต้องลดคือทิฏฐิ สิ่งที่ต้องเพิ่มคือทิฏฐิ ทิฏฐิเหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นมาข้างหน้ากลายเป็นทิฏฐิที่ตรงกันข้าม ทิฏฐิแรก เมื่อเติมด้วยมิจฉาจึงแปลว่ามิจฉาทิฏฐิเห็นผิด เห็นผิดอะไร เห็นผิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นข้างในว่าเป็นกูเป็นเรา เราเป็นผู้รู้สึก รู้สึกนั้นเป็นเรา เมื่อความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเกิดขึ้นมา ทิฏฐิที่เรียกว่ามิจฉาหรือว่ามิจฉาทิฏฐิก็จะไปเห็นผิดว่าสิ่งที่รับรู้นั้นเป็นกูเป็นเรา เราเป็นผู้รับรู้ ยึดทุกอารมณ์ เห็นผิดทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นมา อย่างนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ต้องละต้องวางต้องลดต้องทำให้หมดไปจากจิตใจ ทิฏฐิประการที่สอง เมื่อมีสัมมามาประกอบจึงแปลว่าสัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นถูกต้องคือเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง คือตามความจริงแล้วความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นเป็นสภาวะเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ ไม่ไม่มีอะไรที่คงเดิม ไม่มีอะไรที่ไม่เกิดไม่ดับมีแต่สิ่งที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเท่านั้น นั่นแหละเรียกว่าเป็นสภาวะความจริงของอารมณ์ของความรู้สึกของการรับรู้ การเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกเห็นการรับรู้ที่เกิดขึ้นอย่างที่มันเป็นคือมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนั้นเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามความจริง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการลดมิจฉาทิฏฐิอัตตา เพิ่มสัมมาทิฏฐิอนัตตาให้เกิดขึ้นในขันธ์เพื่อให้จิตนั้น รับรู้ และยอมรับความจริง อย่างที่มันเป็น นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง